สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังของเราอยู่ที่ DMG นะคะ เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม กลางกรุงเทพมหานครเลยค่ะ อยู่ที่ชั้น 22 ของอมรินทร์พลาซ่านะคะ วันนี้โอกาสดีของทางรายการที่เรามีพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิปัสสนา ได้เดินทางจากจันทบุรีเข้ามาในกรุงเทพ เลยเป็นโอกาสให้ทางรายการได้มาสัมภาษณ์เพื่อสนทนาธรรมกับพระอาจารย์เกี่ยวกับ วิปัสสนาซึ่งจะไม่ยากนะคะ วันนี้เราจะสนทนากับพระอาจารย์มานพสโลนะคะ เพื่อว่าท่านผู้ชมจะได้ทราบว่าวิปัสสนานั้นความหมายที่แท้จริงคืออะไร แล้วก็ไม่ยากอย่างที่ท่านผู้ชมหลายท่านคิดค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ
จะเจริญพร
พระอาจารย์คะ
นะ
วันนี้อยากสนทนาเรื่องวิปัสสนาคืออะไร แล้วก็ความหมายของวิปัสสนาที่แท้จริง แล้วการใช้วิปัสสนาในชีวิตประจำวันอย่างไรคะ
ในเรื่องของวิปัสสนานะ วิปัสสนาคืออะไร วิปัสสนานั้น ก็เป็นเรื่องของปัญญานะวิปัสสนาเนี่ย วิปัสสนาเนี่ยเป็นชื่อของปัญญาโดยตรง ในความหมายของคำว่าวิปัสสนาเนี่ย มาจากคำว่าวินะแล้วก็บวกปัสสนานะหรือปัสสนะ ใน คำว่าปัสสนาตรงนี้ท่านแปลว่าเห็น หรือแปลว่ารู้ก็ได้นะเห็นรู้ แล้วก็วิตรงนี้หมายถึงพิเศษ วิปัสสนานั้นจะรู้พิเศษคือรู้ทั้งหมด รู้ทั้งหมดก็คือไปรู้อารมณ์ต่างๆที่มาให้รู้ด้วย แล้วก็รู้ตัว จิตเองด้วย
เจ้าค่ะ
ตัวจิตคือตัว รู้สึกเนี่ย
เจ้าค่ะ
คือพอจิตออกไปรับรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย จิตก็จะรู้แต่เรื่องเท่านั้นเองแต่ถ้าวิปัสสนาจะพิเศษกว่าตรงนี้ พอจิตเกิดขึ้นรับรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง วิปัสสนาจะไปเห็นตัวเรื่องนั้นด้วยเห็นตัวจิตด้วย
เจ้าค่ะ
เห็นสองอย่าง แล้วเวลาไปเห็นเนี่ยเห็นแบบวิปัสสนาคือเห็นอย่างพิเศษ เห็นพิเศษอย่างไรอ่ะ ไปเห็น ทั้งหมด ของเรื่องไปเห็นทั้งหมดของจิต ทั้งหมดของเรื่องก็คือเรื่องมาปรากฏให้จิตรับรู้เรื่อง นั้นปรากฏอยู่แก่จิตแล้วเรื่องนั้นก็จากจิตไป เห็นมีแล้วก็หมดเห็นเรื่องมาปรากฏกับจิต เห็นเรื่องนั้นหมดไปจากจิต แล้วก็เห็นจิตที่รับรู้เรื่องเห็นจิตเกิดขึ้นมารับรู้เรื่อง เห็นจิตนั้นดับไปหมดไป
เจ้าค่ะ
ทั้งจิตทั้งเรื่องที่มาให้จิตรับรู้เนี่ยถ้าวิปัสสนาเข้าไป มองดูเข้าไปรู้เนี่ยจะรู้พิเศษ คือเห็นทั้งจิตเห็นทั้งเรื่องนั้นเนี่ย แปรเปลี่ยนไป คงทนอยู่ไม่ได้ดับไปหมดไปกลายเป็นของว่างถ้าอุปมามันเหมือนกับ มีใครคนหนึ่งนะ มา ทำร้ายเรา อย่างเรากำลังยืนอยู่ข้างถนนแบบนี้มีคนมาทำร้ายเรา พอมาถึงเขาก็มา ชกหน้าเราก็ได้มาตบเราก็ได้ เปรี้ยงหนึ่ง ถามว่าเราโกรธไหม เมื่อเขามาตบเราเนี่ยเมื่อเขามาชกหน้าเราเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของปุถุชนต้องโกรธใช่ไหมโกรธ แต่ว่าพอเขาชกเราเสร็จแล้วเขาก็กลัวเราด้วยเขาก็วิ่งหนี
เจ้าค่ะ
ในระหว่างที่เขาวิ่งหนีเนี่ย <coughs> เขาไม่ได้ระวังตัวเอง วิ่งไปกลางถนนรถก็วิ่งมาพอดีก็ชนเขา มันก็เขาก็ถูกรถชนกระเด็นไปก็เลยคอหักตาย พอเราเห็นว่าเขาคอหักตายแล้วเนี่ยถามว่าเรายังโกรธเขาไหม เรายังเอาเรื่องเขาอยู่ไหม
ก็เหมือนกับหมดไปแล้ว
เราไม่เอาเรื่องแล้วมันหายโกรธเลยถ้ามันหายโกรธมันไม่เอาเรื่องแล้วทำไมเขาตายแล้ว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ค่ะ
พอเขาตายไปแล้วเห็นเขาหมดเห็นเขาตายไปแล้วมันก็เลยวางก็เลยเฉยที่โกรธคิดจะเอาเรื่อง
เลยวางลง
คิดจะด่าต่อก็ไม่ด่าแล้ว คิดจะไปทำร้ายต่อก็ไม่ทำแล้วคิดจะไปแจ้งตำรวจก็ไม่ไปแล้ว ก็เลย จะโกรธเขาก็ไม่โกรธก็เลยเฉยๆเนี่ยภาวะของจิตเราก็เหมือนกันวิปัสสนาเห็นอารมณ์ต่างๆที่มาปรากฏแก่จิตเห็นหมดไปก็เลยวางเฉยแบบนี้
เจ้าค่ะ อย่างนี้แสดงว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมโดยแท้จริงที่มานั่งวิปัสสนาเนี่ยคือเราจะหาหนทางให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ใช่ไหมเจ้าคะที่ว่าเราต้องรอบรู้เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ทุกข์หรือเปล่าเจ้าคะ
จิตของคนเราเนี่ยนะที่ท่านให้เราปล่อยวางเนี่ยเมื่อมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาสู่จิตให้จิตรับรู้แล้วปล่อยวางคือไม่ต้องไปคิดถึงอีก
เจ้าค่ะ
ถ้าไม่คิดถึงอีกจะไม่มีปัญหาแก่จิต <coughs> สังเกตนะว่าคนที่มีปัญหาแก่เราเนี่ย ถ้าเราเจอเขาแล้วต้องเจอกันอีก พบเขาแล้วต้องพบกันอีกเนี่ย ต้องพูดคุยกันอีกเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยจะมีปัญหาแก่เรา จิตก็เหมือนกันพอไปรับรู้เรื่องต่างๆแล้วก็ทิ้งเรื่องนั้นเลย ไม่ต้องคิดถึงเรื่องนั้นอีก
เจ้าค่ะ
พอไม่คิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนั้นจะไม่มาเป็นปัญหาแก่จิต
อืม
เนี่ยปัญหาตรงนี้พระพุทธเจ้าต้องการให้เราปล่อย
เจ้าค่ะ
ว่ารับรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดรู้ได้ แต่รู้แล้วปล่อย
เจ้าค่ะ
แต่ว่าปล่อยเนี่ยไม่ใช่เราปล่อยนะต้องวิปัสสนาปล่อย
เจ้าค่ะ
ตัวปัญญาตัววิปัสสนาเข้าไปมองเห็นจริงๆและเข้าใจจริงๆว่าดับแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว แทนที่จิตจะไปคิดถึงอีกแล้วยึดถือก็เลยไม่ต้องคิดถึง
เจ้าค่ะ
อันนั้นเพราะเห็นหมดไป
เจ้าค่ะ
ลักษณะการเห็นหมดไปตรงนี้ภาษาธรรมะท่านใช้ภาษาสองคำ ท่านใช้คำว่าอนัตตา เห็นหมดไปก็คือไม่มีตัวตน เหลืออยู่ ไม่มีตัวตนของสิ่งสิ่งนั้นเหลืออยู่ เห็นหมดไปไม่มีตัวตนเหลืออยู่ท่านเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุญญตา เห็นเป็นของว่าง
ทีนี้เราเห็นสิ่งนี้ด้วยการมองผ่านวิธีวิปัสสนาใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่เห็นด้วยการใส่ใจตรงนี้แล้วตัวใส่ใจรู้ตรงนี้เขาเรียกตัวรู้ว่าวิปัสสนา การใส่ใจเนี่ยถ้าเราใส่ใจ อย่างเสียงที่ดังอยู่เนี่ยถ้าเราใส่ใจก็จะเห็นเสียงแต่ละเสียงดับ ดับไปหมดไป พอเราไปตั้งใจมองมุมดับมันก็ไม่ไปมองมุมเกิด ไม่ไปปรุงแต่งให้เป็นปัญหา แต่ไม่ไปใส่ใจในมุมดับมันก็จะไปมองมุมเกิด พอไปมองมุมเกิดก็จะเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราก็ยินดียินร้าย แต่จริงๆมันยังมีขบวนการอีกเยอะนะถ้าจะพูดกันรายละเอียดยังมีขบวนการเยอะแยะไปหมด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้เนี่ยเราสนทนากับพระอาจารย์มานพเนี่ยนะคะเพื่อว่าจะชี้นำให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าการวิปัสสนานั้นทำได้ไม่ยากถ้าเข้าใจความหมายของวิปัสสนาสำหรับท่านผู้ชมที่ศึกษามาอย่างดีแล้วคงเห็นเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องยากแต่ใช้เวลาในการศึกษามาพอสมควรแต่สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งจะเริ่มสนใจวิปัสสนาแล้วเคยมีคำถามว่าทำไมเราเป็นคนพุทธแล้วอยาก จะนั่งวิปัสสนาเพื่อให้เราสงบแค่นั้นหรือจริงๆแล้วเนี่ยพระอาจารย์จะให้ความหมายได้ดีว่าไม่ใช่เพียงแค่นั้นเราใช้วิปัสสนาเพื่อจะมาเป็นผู้รอบรู้แก่จิตที่ทำให้เราเกิดทุกข์นะคะ วันนี้เราสนทนากับพระอาจารย์ในเรื่องความหมายแต่พรุ่งนี้นะคะเรายังสนทนาต่อกับว่าเราจะฝึกปฏิบัติวิปัสสนาอย่างไรและความหมายที่แท้จริงนั้นคืออะไรสำหรับวันนี้เวลาหมดลงเพียงเท่านี้ทางรายการจะต้องขอลาไปก่อนพบกันแล้วก็รายการยังสนทนาธรรมเรื่องวิปัสสนาอย่างง่ายๆกับท่านพระอาจารย์มานพอุปโมในวันพรุ่งนี้ต่อนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สาธุ
สังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ